สวัสดีครับผม วันนี้เรามีรถสวยๆ สายลุยมานำเสนออีกแล้วนะครับผม คันนี้เป็น Mitsubishi นะครับ G-Wagon นะครับ 4 Wheel Drive นะครับ เครื่อง 2008 ดีเซลนะฮะ เจ้าของดูแลรักษาดีมากครับ รถสวยมากครับคันนี้ สวยจริงๆนะฮะ ดูครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ รถไม่เคยชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ ดูฝากระโปรงครับ สติกเกอร์เดิมยังอยู่ทุกอย่างเลยนะฮะ นี่ครับ แม็กสวยนะครับผม ยางมิชลินปี 2021 นะฮะ คันนี้นะครับ ตัวถังบางๆ สวยๆ ครับคันนี้ อย่างนี้เลยนะครับ ดูฮะ สวยจริงครับคันนี้ นี่ดูตามผมเลย ตามนี้เลยนะครับ จะเปิดด้านหลังให้ดูนะครับ ผมอยู่คนเดียวนิดนึง ต้องดึงสลักขึ้นก่อนชึบ เสร็จปุ๊บเปิดอย่างนี้นะครับ ยางอะไหล่มีครบนะครับผม ตรงนี้มีต่อจุดหัวลากไว้ด้วยนะครับ เผื่อจะไปลากรถบ้านหรือลากเรือในอนาคตนะฮะ ประมาณนี้นะครับ โช้คด้านหลังดีดูครับโอ้โห สวยจริงคันนี้ผมบอกเลยสวยจริง นี่ครับสติกเกอร์ศูนย์ยังอยู่ครบทุกอย่างเลยครับเนี่ยฮะ เกี่ยวกับการพับเบาะต่างๆนะครับ ดูครับ สวยคันนี้ผมบอกเลยสวยนะฮะ แอร์แถวหลังเย็นนะครับผม ภายในเบาะสะอาดครับรถกลิ่นสะอาดมากเลยนะครับคันนี้ ดูครับ โอเค แล้วผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะปิดฝาหลังก่อนนะครับ นี่ครับ มีสลักให้ด้วยนะครับ แข็งแรงนะครับ เราก็ต้องดึงสลักตรงนี้ขึ้นก่อนนะครับดึง โอเค นะครับ ตัวนี้น่าจะทำมาใหม่นะครับ ดีงามมากเลยครับผม ดูนะครับคันนี้ คือเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วอะคันนี้ผมบอกเลยนะครับ แหลกหลังคามีให้นะครับ หลังคาก็สวยนะฮะ ดูเบาะภายในกัน นี่ครับ สะอาดมากครับ รถดูดีมากเลย ผมไม่เคยเจอ G-Wagon คันไหนสวยสะอาดเท่านี้เลยครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบเลยนะครับผม กุญแจมีให้2ดอกนะครับ ตัวนี้มี นี่ครับ มีรีโมทมีอะไรให้ด้วยนะครับ ดูเบาะครับ เรียบร้อยจริงครับ นี่ครับกระจกไฟฟ้าแผงประตูนะฮะ พวงมาลัยจะเป็นคอนโซลต่างๆนะครับ ยังเก็บเดิมไม่หมดเลยนะฮะ ไมล์แท้นะครับ วิ่งมา 200,000 กับ 5,465 กิโลนะครับ โอเค เรามาดูเครื่องยนต์กันนะฮะ ทุกอย่างเซ็นเซอร์ใช้งานได้หมดครับ อันนี้คือเราลืมเอากุญแจออก เขาก็จะเตือนนะครับผม ชึ่งเดียวติดเลยครับ เกียร์โฟดีหมดนะครับ พร้อมลุยทุกที่ทุกทางนะฮะ เพลงมีฟังนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปดูอย่างอื่นก่อน นี่ครับ เครื่องดีมากครับ ดูครับ แผ่นใต้ฝากระโปรงยังอยู่ครบเลยฮะ คันนี้สวย ใครหาอยู่ผมบอกเลยคันนี้คุ้มเลยนะครับ ครับ คือไม่ต้องเอาไปก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ล้อก็มีมาให้แล้ว ยางก็ปี 2021 ใหม่กิ๊กเลยครับ ยางแทบไม่ได้ใช้เลยฮะ ชุดแต่งอะไรกันเนี่ยเขามีมาให้หมดแล้วนะครับ แหลกหลังคานะครับ พร้อมท่องเที่ยวครอบครัวได้เลยนะครับผม พร้อมใช้งานพร้อมท่องเที่ยวนะฮะ ขับดูดีอยู่ด้วยครับรุ่นนี้นะฮะ สภาพนี้ราคาไม่ข้าม 200,000 ผมบอกเลย คุ้มมากครับ นี่ฮะ ไปกันได้ทั้งบ้านครับ แล้วขับมันก็ยังมีความดูดีอยู่นะฮะ ไม่ได้ดูเก่าไม่ได้ดูเลยครับ ขับไปก็ ดูเป็นสายลุยออฟโรดอย่างนี้นะฮะ นี่ครับผม แอร์เย็นฉ่ำครับผม โอเค สรุปดีครับคันนี้ผมแนะนำเลย ใครหาอยู่จัดได้เลยคันนี้ คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนนะครับ สวยจริงครับคันนี้นะฮะ ยังไงสนใจติดต่อมานะครับผมที่ 089-980-0909 นะครับ เรามีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ ภาษีเต็มนะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ สวัสดีครับ